เอโย สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ ตอนนี้ผมแลนซิลอตก็สำหรับคลิปนี้นะครับ เรามีข้อมูลหลุดเกี่ยวกับเกมโหมดใหม่นะฮะ ที่คาดว่าน่าจะมาภายในซีซั่น 9 ซีซั่นหน้านั่นเองนะครับ ซึ่งโหมดใหม่นี้นะฮะ มันก็คือโหมด Arena นั่นเอง โอเคครับ ก็สำหรับข้อมูลหลุดเกี่ยวกับโหมด Arena อันนี้นะครับ ก็ได้มาจากนักขุดไฟล์ @shrugtal แล้วก็ Biast12 นะฮะ ถ้าสนใจติดตามการขุดไฟล์ของเขานะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ Twitter ของทั้งสองคนนี้ไว้ใต้ description ให้นะฮะ โอเคครับ ก็สำหรับข้อมูลหลุดเกี่ยวกับโหมด Arena อันนี้นะฮะ ก็ได้เริ่มต้นจากการที่ @shrugtal นะครับผมเขาเนี่ยได้ไปขุดเจอโค้ดอันนึงนะครับ ซึ่งได้ถูกเพิ่มไปใน patch 6.1 นะครับ ซึ่งเจ้าโค้ดอันนี้เนี่ยมันก็ได้ไป support ใน UI ช่องสล็อตของ gameplay นั่นเองนะครับ ซึ่งในช่องสล็อตของ gameplay ก็คือช่องที่เอาไว้เลือกโหมดต่างๆนะ ไม่ว่าจะเป็นโหมดดูโอโหมด 3 คน หรือว่าโหมด rank อะไรพวกนี้นะครับ ซึ่งโค้ดอันใหม่อันนี้นะฮะที่ถูกเพิ่มเข้าไปเนี่ยมันมีชื่อว่า Arena Mode ซึ่งรายละเอียดของโหมด Arena นะครับที่ @shrugtal เนี่ยเขาได้อธิบายไว้ก็คือโหมด Arena นะครับผมจะเป็นการต่อสู้ระหว่าง 2 ทีมนะครับ ทีมละ 3 คน ซึ่งทั้ง 2 ทีมนะครับจะแข่งในรูปแบบของ TDM นะฮะหรือว่า Team Deathmatch นั่นเอง ซึ่งสำหรับ Team Deathmatch นะครับอย่างที่เรารู้จักกันก็คือ แต่ละทีมเนี่ยจะต้องยิงฝั่งศัตรูนะครับให้ได้จำนวน kill ตามที่ตัวเกมกำหนดนะครับ ซึ่งฝั่งไหนเนี่ยสามารถฆ่าได้ตามจำนวน kill ที่ตัวเกมกำหนด ฝั่งนั้นก็จะเป็นผู้ชนะนั่นเองครับ แล้วก็ map ของ Arena Mode นะครับผมจะเป็นการเพิ่ม section ต่างๆของ map Kings Canyon นะฮะมาเป็น map ในโหมด Arena นั่นเองครับ โอเคครับไหนๆเราก็พูดถึง map ในโหมด Arena กันแล้วนะครับ เรามาดู map teaser ของ Arena Mode นะครับ ซึ่งนักขุดไฟล์ Biast12 นะครับเขาก็ได้ render นะครับ เจ้า map Arena อันนี้นะฮะที่มันเป็น teaser นะครับผมใช้คำว่า teaser นะครับ ยังไม่ใช่ map ของ Arena Mode แบบ 100% นะครับ ซึ่งต้องบอกว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจมากนะฮะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลย เริ่มต้นมานะครับ ก็ตรงนี้นะฮะน่าจะเป็นจุดที่จอดยานนะฮะให้ legend เนี่ยลงมานะครับ แล้วเนี่ยก็จะมีทางเดินเข้าไปข้างในนะฮะ ในส่วนตรงนี้นะครับผมน่าจะเป็นลิฟต์นะฮะที่จะนำ legend ทุกคนเนี่ยพุ่งขึ้นไปด้านบนในสนามนั่นเองนะครับ แล้วก็ผนังบริเวณข้างๆตัวลิฟต์อันนี้นะครับ คุณผู้ชมเนี่ยก็จะสังเกตเห็นสัญลักษณ์อะไรบางอย่างนะครับ ซึ่งถ้าเราลองดูดีๆนะครับ เจ้าสัญลักษณ์อันนี้เนี่ยมันเป็นรูปผีเสื้อนะครับ ซึ่งก็ไม่แน่นะครับว่าสัญลักษณ์อันนี้เนี่ยอาจจะเป็นสัญลักษณ์ของตัวละครใหม่ที่จะมาในซีซั่น 9 นั่นก็คือ Valk ก็อาจจะเป็นไปได้นะฮะ ซึ่งถ้าเอาตามความคิดเห็นของผมแล้วเนี่ย ผมคิดว่าสัญลักษณ์ผีเสื้ออันนี้เนี่ยยังไงมันก็ต้องมีความเกี่ยวข้องกับ legend คนใหม่ในซีซั่น 9 ที่มีชื่อว่า Valk อย่างแน่นอน และเมื่อลิฟต์มาส่งถึงด้านบนนะฮะ ด้านบนนี้ก็น่าจะเป็นเหมือนกับสนามของ Arena นั่นเอง โอเคครับ ก็จากคลิปวิดีโอของ Teaser Arena เมื่อกี้นี้นะฮะ ซึ่งทางนักขุดไฟ Biast12 นะครับเขาก็ได้ render ออกมาให้เราดูก่อนเนี่ย ผมเชื่อว่าเราทุกๆคนเนี่ยก็สามารถเข้าไปดูกันได้นะฮะ แต่ว่าเราอาจจะได้เข้าไปดูในตอนที่ใกล้จะจบซีซั่น8นะฮะ หรือไม่ก็ตอนที่ quest เสร็จหมดแล้วครับ ก็คือ quest ที่เราเก็บกล่องในซีซั่น8นั่นเองนะฮะ แต่ผมเนี่ยก็ไม่ขอ confirm 100% นะครับแต่ผมเชื่อว่าเวลาเกม Apex Legends เขาจะทำอะไรสักอย่างเนี่ย เขาจะต้องมีการ teaser นะฮะ หรือว่ามีตัวอย่างมาให้เราดูนะฮะ ซึ่งตัวอย่างนั้นเนี่ยก็จะเป็นการปูเนื้อเรื่องไปสู่ซีซั่นถัดไปนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าเกม Apex Legends เนี่ยเขาเก่งในเรื่องการปูทางเนื้อเรื่องแบบนี้มากเลยนะฮะ และนอกจาก Biast12 นะครับจะ render คลิปวิดีโอ map teaser ของ Arena Mode ได้แล้วนะครับ เขาก็ยังได้ขุดเจอภาพโลโก้ของ Arena Mode อีกด้วยนะครับ อันนี้เลยฮะ ก็ต้องบอกว่าดูดีเลยทีเดียวนะครับ และนอกจาก Arena Mode โลโก้แล้วนะครับ เขาก็ยังได้ขุดเจอ Arena Mode Badge อีกด้วยนะครับ ซึ่ง Badge อันนี้นะครับผมมันก็น่าจะเป็นรางวัลจากการที่เราเนี่ยเล่น Arena Mode นั่นเองนะฮะ ซึ่งต้องบอกว่าเป็น badge ที่เท่เลยจริงๆแล้วฮะ แล้วก็ลองสังเกตตรงรูปของ badge นะฮะ จะมีหน้าของใครบางคนอยู่ใน badge นะฮะ ซึ่งถ้าคุณผู้ชมติดตามเกม Apex Legends มาอย่างยาวนานนะครับ ก็น่าจะรู้นะครับว่าหน้าที่อยู่ใน badge อันนี้นะฮะ นั่นก็คือหน้าของ Ash นั่นเองครับ ซึ่งจากการที่มีหน้าของ Ash อยู่ใน badge ของ Arena Mode อันนี้นะครับ ก็ทำให้เราเนี่ยสามารถเดาได้นะว่า Ash นะครับผมน่าจะเป็น Announcer นะครับผมหรือว่าผู้ประกาศใน Arena Mode นั่นเองครับ ซึ่งนอกจากเขาเนี่ยน่าจะเป็นผู้ประกาศใน Arena Mode แล้วนะครับ เขาเนี่ยอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องอะไรบางอย่างใน Arena Mode อีกด้วยนะครับ อันนี้ก็ต้องรอติดตามตอนที่ Arena Mode มันมาในตอนซีซั่น9 กันอีกทีหนึ่งนะครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับ กับข้อมูลหลุดเกี่ยวกับโหมด Arena นะฮะ ซึ่งคาดว่าน่าจะมาในซีซั่น9 นะฮะ ซึ่งต้องบอกว่าเป็นโหมดที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งในคลิปนี้เนี่ยผมก็ได้อธิบายรายละเอียดเกี่ยวกับโหมด Arena แบบผิวเผินเท่านั้นนะครับผม ส่วนรายละเอียดยิบยิบย่อยๆ หรือรายละเอียดแบบเจาะลึกเนี่ยก็ต้องรอตอนที่ Arena Mode มันมาอีกทีนึงนะฮะ แล้วคุณผู้ชมเลยครับ คิดเห็นยังไงเกี่ยวกับโหมด Arena ที่คาดว่าน่าจะมาในซีซั่น9 อันนี้ก็ลองคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ และถ้าชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เพื่อที่คุณเนี่ยจะไม่ได้พลาดคอนเทนต์ดีๆเกี่ยวกับเกม Apex Legends แบบนี้ ช่วงนี้ก็ต้องบอกว่าขออภัยด้วยนะครับ ไม่ค่อยได้ลงคลิปเลย ก็เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยงานในชีวิตจริงของผมเนี่ยมันค่อนข้างยุ่งเลยนะฮะ ก็ถ้าลงคลิปช้าเนี่ยก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนมากๆเลยนะครับที่ติดตามคลิปผมมาโดยตลอดสำหรับวันนี้กับผมแลนเซลอตมีเพียงเท่านี้ครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วบ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ
ジョルノ・ジョバン。